โอเคค่ะ พิมพิมพามาเที่ยวค่ะ
แม่แล้วพ่อคือเด้อ
โอเคโอ้เขากลัว
ต้องแถว
เขากลัวสะพานนี้ก็กลัวมันขาดต้องต่อแถว
แม่แล้วพ่อเขามานะ
ไป โอเคแกแก ไป โอ้โห ไม่เป็นไร ไม่เห็นเป็นไร ไป เดินไปเลย เดินไปเลย ไปมันมีจับมือ
กลัว
ไม่กลัว นี่ไง
เฮ้ยสภา
เดินไปสิ
เฮ้ยแม่ก็ปล่อยหนูเข้ามา
นี่ไง กลัวทำไม
กลัวเพราะว่าเหมือนหมดเล่น
ไปเดินขึ้นไป มันโยกอยู่ แต่ว่ามันเป็น ไอ้นี่ ไปขึ้นไป ฮึบ ถึงละ อ่ะ อ่ะ เขาจะไปมาเป็นกัปตันขับเรือค่ะ โอ้โห ไปเลยค่ะ เรือกำลังออกค่ะ ใครจะมาขึ้นเรือไป หาพี่มาร์คมานะคะ
ปลาบอล
เราไปหาปลาบอนค่ะ ใครรู้จักปลาบอนบ้าง มาเลย โอ้โห เอ๊ะ ยิมคะ ยิมเขาเล่นแบบนั้น แต่แม่จะเล่นแบบนี้ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง แบบนี้เราเล่นแบบนี้ได้ เอาแล้ว ได้ปะ มา มามิจับหนูขึ้นมา เดี๋ยว
ไม่กลัว
ไม่ ไม่กลัวเหรอ one two three นี่อ่ะจับตรงนั้นนะ หนึ่ง หนูจับขี่ไว้นะ หนูจับไว้นะ หนูจะขี่หนู ยังอยู่ไหน อ้าว ติดเลย อันนี้มันติด อันนี้มันต่ำไป อีกนี่ มาเร็ว มาขึ้นเร็ว
แล้วเล็ก
ขึ้นไหม
มาด้านไหน
เขาเปิดเองนี่ล่ะ เปิดเองเหรอ
ไม่ได้
ไปค่ะ
แม่จ๋ามา
เดี๋ยว
เนี่ย
ไป
แม่จ๋า
ดูสิ ไปเดินไปนู่นนู่น เดินไป เดินไปตรงนู้น ลงทะเบียนเข้าชมก่อนนะคะ นี่ ว้าอ่ะพูดเร็วๆอ่ะพูดเร็วๆมีอะไรบ้างเจออะไรบ้างอ่ะ ไป เอามา ไปเดินไป เอามา อันนี้ค่ะ อันนี้อะไรคะ มาเจอ ว้าว สวยไหม อ่ะไหนดูโชว์ พูดสิ เจออะไรบ้างคะ ฮะ อะไร เอาไป เดินชมไป ไปพาไปเที่ยวไป เอาเร็ว เอาไปพูดเร็วๆ เจออะไรบ้างไปดูสิ อ่ะ อันนี้อะไรคะ อ่ะค่ะ อันนี้ประตูเข้าแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เข้ามาก็เจออะไรคะ
สภาพน้ำ
ตะภาพน้ำ โอ้ ไปค่ะดูกันใหม่ค่ะ อืมเข้ามาก็ เป็นพระเจริญ อันนั้นเจออะไรคะลูก อะไรคะ ปลาอะไรลูก อ่ะเดี๋ยวไม่อ่านให้ อันนี้สวาย โอ้ดูดิพิมพ์ ว้าว อุ้ยมาสองตัวพร้อมกันเลย ปลาปลาตัวโต ว้าว โอ้ ได้ ดูสิ โอ้โห ว่ายน้ำมองดิ ระวังนะลูก โอ้โห อุโมงค์ ไปดูดิ ไปดูดิ ไปดูสิเร็ว ไปดูปลาตัวใหญ่เร็ว ไปอุโมงค์ โอ้โห ปลามันมาอยู่นี่นะพิมพ์ เอ็มดูดิ โอ้โห อุ้ยอุ้ยมาดูตรงนี้ปลาเยอะเลยพิมพ์ ดูสิ ว้าว ตัวใหญ่มากลูก ดูสิ
อันนี้หนูไม่ย่านแล้วหนูย่านอะไร
โอ้โห โอ้โห